สวัสดีครับนี่เสี่ยตู่ส.โชคมีชัยวันนี้
ครับผม
วันนี้เสี่ยตู่พาใครมาชั่งน้ำหนักเนี่ย
พาเดชพระจันทร์ครับ
ออกซ้อมอยู่ที่
ซ้อมที่ค่าย
ค่ายอยู่นะปกตินานๆก็มาราชดำเนินทีนึง
ครับ ครับ
ส่วนมากก็มาใน วันอาทิตย์
ครับ
วันอะไรอะวันพุธอะไรพวกนี้
ครับ
อ่ะวันนี้มาศึกเพชรยินดี
ครับผม
ไหนๆก็มาแล้วเป็นไงวันนี้มีมวยเล็งมวยรักมวยชอบสักสองตัวให้กับแฟนทางบ้านหน่อย
ก็ ก็ชอบไปที่ธีรพงศ์คู่แรกครับผม
คู่แรก ชอบธีรพงศ์เพราะว่า
เพราะว่าได้
ต้องมีเหตุผล
รูปร่าง
รูปร่างสูงยาว
แล้วก็ครับ
ได้เปรียบ
ได้เปรียบ
อาวุธนี่ได้เปรียบไหม
ชกชก ก็สูสีเบียดกัน
สูงอย่างเดียวไม่แน่ต้องอาวุธต้องได้เปรียบเลยนะ
ครับ
แต่คิดว่าน่าจะได้เปรียบความสูงความยาว
ครับ
เจอกับกิติภพนี่ก็คือมวยเตี้ยสั้นนะนะ
ใช่ครับ
คู่นี้น่าสนุกนะ
เล่นเมียตัวใหญ่เอ้ยเล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่า
ก็น่าจะได้เปรียบกว่า
อ่าอ่าใช่ใช่
ตัวเล็กตีตัวใหญ่ก็เยอะนะ แต่วันนี้ก็ออกไปที่ธีรพงษ์นะ
ครับ ครับผมแล้วก็
อ้าวทีนี้คู่รองเป็นไงระหว่างบิ๊กวันกับธนพล
ก็ชอบบิ๊กวันครับมวยในศึกในสายเจ้าของศึก
ในศึกในสายของเพชรยินดี
ครับก็เคยชนะมา
ชกดีได้เปรียบทำนิดหน่อยก็เสี่ยงกรีดการ์ดมา
ครับครับ เบียด
น่าจะบดไอ้เจ้าธนพลไปอีกอีกครั้งหนึ่ง
น่าจะเบียดชนะอีกครั้งหนึ่ง
อ่าก็ออกไปที่บิ๊กวันนะฮะ
ครับ ครับ
ทีนี้คู่เอกครับน่าจะอ่าอ่าสายใต้เจอสาย ชาญฤทธิ์น่าจะเป็น กำแพงเพชรสายเหนือนู้นนะไอ้ลำปาง
ยังไงก็ต้องฉลามดำไว้ก่อนเพราะว่า
คือเชียร์ฉลามดำ
ใช่ครับ
คือฉลามดำนี่เขามีอะไรเป็นทีเด็ดมาคิดว่า
ก็ อาวุธเขาหลากหลายครับ
บู
บูดุดันครับไฟเตอร์
เดิน ส่วนชาญฤทธิ์นี่ก็น่าจะเพศฝีมือตั้งรับนะ
จังหวะฝีมือครับ
ลูกหนักลูกแรงฉลามดำได้ดีกว่า
ครับ
การฝึกซ้อมนี่น่าจะมีปัญหาคู่นะ
ครับ
ออกไปที่ฉลามดำนะ
ครับผม
อ่ะคู่แรกออกธีรพงศ์ออกบิ๊กวันออกฉลามดำ
ครับ
แล้วก็คู่ที่สองนี่ก็เอาฝากเชียร์มวยตัวเอง
ก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับค่ายมวยสโชคมีชัยนายกเอท่าสาราก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับเดชพระจันทร์บิวเจซีครับวันนี้ก็มาฟิตซ้อมเต็มที่ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
เดี๋ยวอาจารย์เจอกับพลอยพิชาติ
ครับ
รูปเกมวันนี้คิดว่ายังไง
ก็น่าจะสนุกครับ
รูปร่างเนื้อตัวไม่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 หนีไม่ไม่ห่างกันมากนะ
ไม่ห่างไม่ห่าง ครับ
ก็ฝากเชียร์เดชพระจันทร์ด้วย
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจ
อ่ะเสี่ยตูนี่อยู่ในกรุงเทพทำค่ายมวยมากี่ปีแล้ว
อ่าถ้าเริ่มทำตั้งแต่ดูแลนายกเอท่าสาราก็สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปี
ครับ
ชื่อเสียงนี่ไม่ต้องพูดถึงคนรู้จัก
แต่สโชคมีชัยทำได้ประมาณ สี่ห้า ปี
เสียปีในกรุงเทพนะ
ครับ
ก็ถือว่ารู้จักกันพอสมควรแล้วอ่ะฝากติดตามกันต่อไปเอาโอเคขอบคุณมากครับผมครับครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ